มาเด้อค่ะ กินขนมจีน ขนมจีน แล้วก็ ผักของเรา สารพัดผักเด้อค่ะเด้อ มีแตงกวาหมากงูเงี้ยว หมากงูเงี้ยวหลบอยู่ตรงนี้ <laughs> หลบอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ไหนล่ะ ขนมจีนค่ะ ได้ฤกษ์ได้ยาม แต่ก็จะกินไม่ไอ้นี่นะคะ จะเอาผักใส่ก่อน อันนี้แตงกวา กะหล่ำปีเนาะ แต่กินผักเยอะๆค่ะทุกคน แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้คือหอมหอมค่ะ ใบแมงลักของเรา ไปซื้อมาเมื่อวานนี้เหลือกำเดียว <laughs> แต่หอมหอม มีดอกเยอะ น่าไปใส่แกงหน่อไม้นะคะ แต่แบบว่าที่แบบเข้ามาขายเนาะ ดอกมันออกมาเยอะ แต่ดอกมันก็กินได้อยู่ค่ะทุกคน เยลิซ่าชอบหอมหอม ดอกมันก็กินได้ ใบแมงลักของเราเด้อ จานนี้ก็จะเหลือไว้อย่างนี้แหละค่ะ น่าจะกินไม่หมด เอาอันที่จะกินหมดก่อนเนาะ น้ำยาไก่ของเรานะคะ ก็อยู่ทางนี้ นึกอยากค่ะทุกคน ชวนเพื่อนบ้านมากินด้วยเขาก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่า ใส่น้ำยาอะไรนะ น้ำยากะทินี่แหละ แต่ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึง นี่ค่ะทุกคน เมนูกินผักเส้นใส่ไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวกินไม่หมดค่ะทุกคน ขนมจีนของเรา ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ น้ำยาก็ทำแบบง่ายๆ มาด้วยค่ะ บัดทีนี้ ได้ที่แล้ว <laughs> ได้ที่แล้วขนมจีนค่ะทุกคน งูเงี้ยว หมากงูเงี้ยว แต่ซื้อมาไปอย่างนั้นเนี่ย อร่อย อันนี้แบ่งไว้ให้เพื่อนบ้านไม่รู้เขาจะมาเปล่าชวนเขาอยู่ แต่เขาบอกว่าเขาไปข้างนอก ไม่รู้เขาไปหรือเปล่า มาค่ะ เมนูกินผัก ขนมจีนของเรา ใส่ ใบแมงลักหอมๆนะคะ มาเลยค่ะน้ำยาไก่นะคะเนี่ย อร่อย เพิ่นส่งเมสเสจมาแล้ว ไม่รู้จะมาเปล่า แต่เราขอ <laughs> กินก่อน ไม่หยังแต่บัดนี้ผมได้ทีเนี้ย คำใหญ่ด้วยค่ะเด้อ อร่อยค่ะทุกคน ย่องตัวเอง วันนี้ก็อาบน้ำอาบท่าเสร็จนะคะถูบ้านถูช่อง <laughs> ถึงได้มาชุดแบบนี้ผมก็ สระพึ่งจะแห้งแห้งยังไม่ดีหรอก ที่กินอยู่เนี่ยเป็นเวลาเกือบ4 โมงนะคะทุกคน นี่คือชีวิตประจำวัน <laughs> ถ้าได้ถูบ้านก็เป็นอย่างนี้ เจริซ่าก็จะ อยากทำให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยมากินอะไรประมาณนี้ คุณผู้ชายกินเสร็จแล้ว แซ่บๆ ทำเองอร่อยเองนะคะ เกิดอยากกินค่ะทุกคนเมื่อวานนี้ก็กินมะม่วง2 ลูกแล้วนะ ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลา ใหญ่ไหม ทั้งถือทั้งกิน อันนี้แตงกวา ใบแมงลักหอมหอม ชวนไปกินข้าวร้านอาหารที่ไหนก็ไม่รู้เย็นนี้ ยายลิซ่าก็เลยชวนเพิ่นว่ามากินขนมจีนรองท้องไหมอะไรประมาณนี้ อ่อนอ่อน กินแบบนี้แล้วค่ะถึงอร่อย คำใหญ่ๆ <laughs> อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ กินมารยาทไม่ได้ จะไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาต <laughs> กินต่อ แต่ก็จะไปนะคะ ขอบคุณค่ะ